ข้อ สิบเก้า นี้นะครับครูกบบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยไวมากเลยนะหากใครเก่งในการตัดช้อยเขาบอกว่าอาหารประเภท A ที่รับประทานเข้าไปจะมีการย่อยเนี่ยนะครับ อาหาร A มีการย่อย ครูกบบอกเลยว่าแค่อ่านแค่ตรงนี้คุณตัดช้อยได้ละ อะไรครับ น้ำตาลกลูโคสกินไปแล้วต้องย่อยอีกไหมครับไม่ น้ำตาลกลูโคสหากคุณกินเข้าไปแล้วเนี่ย ร่างกายไม่ต้องย่อยเพราะมันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเลยเพราะมันคือน้ำตาลที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช้อยข้อสองและช้อยข้อสี่ตัดทิ้งไปเลยครับเพราะโจทย์บอกว่าอาหาร A จะมีการย่อยแต่กลูโคสไม่ต้องย่อยนะครับ มีการย่อยทางกายภาพและทางเคมีที่อวัยวะ B นะครับโดยเอนไซม์ C ร่างกายจึงสามารถนำเข้าสู่หลอดเลือดเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ทีนี้จากโจทย์บอก จนร่างกายนำเข้าสู่ เอ่อหลอดเลือดเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเรามาดูสิครับ ว่าเอนไซม์อะไรหรือว่าอาหารเอ่ออวัยวะ B อะไรที่เกิดการย่อยเช่นนั้น มาดู มาเหลือแค่สองข้อที่เราตัดทิ้งไปแล้วใช่ไหมครับข้อหนึ่ง A คือแป้งโอเค หากอาหาร A คือแป้ง นะครับ คุณคิดว่า เอนไซม์ในการย่อยแป้งเนี่ยมันจะคือไลเปสไหม ไลเปส นะครับใช้ในการย่อยลิพิด ใช้ในการย่อยลิพิดซึ่งลิพิดคืออะไรครับคือไขมัน ข้อหนึ่ง ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องพิจารณาอะไรเลย ยังไงข้อหนึ่งก็ผิดเพราะไลเปสย่อยแป้งไม่ได้เอนไซม์ในการย่อยแป้งมีอย่างเดียวเลยคืออะไมเลส นะครับเอนไซม์ในการย่อยแป้งคืออะไมเลสเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่สามเท่านั้นจบ แต่ข้อนี้ครูกบขอบอกเลยก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอวัยวะ ทางอวัยวะที่ปากของเราเนี่ยมีการย่อยทางกายภาพและการย่อยทางเคมีในการย่อยแป้งอันนี้จริง นะครับย่อยแป้งโดยเอนไซม์อะไมเลสจริงแต่แป้งที่ถูกย่อยที่ปากนั้นเนี่ย จะเป็นได้แค่น้ำตาลโมเลกุลคู่เท่านั้น จะกลายเป็นแค่มอลโทสเท่านั้น ยังไงก็ตามร่างกายยังไม่สามารถ นำเข้าสู่หลอดเลือดได้นะครับต้องส่งต่อไปที่ลำไส้เล็ก ต้องส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กและที่ผนังลำไส้เล็กจะมีการหลั่งเอนไซม์มาย่อยมอลโตสตัวนี้ต่อนะครับที่ผนังลำไส้เล็กจะมีการหลั่งเอนไซม์ที่ชื่อว่ามอล เตส เพื่อเปลี่ยนมอลโตสนั้นให้กลายเป็นกลูโคสกับกลูโคสแล้วร่างกายจึงค่อยดูดซึมได้ฉะนั้นข้อนี้ก็อ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้ลงลึกถึงขั้นนั้นเพราะว่าตรงเนี้ยในรายละเอียดตรงเนี้ยจะเรียนตอนมต้นนะครับแต่เอนไซม์ที่ใช้ย่อยแป้งเนี่ยชื่ออะไมเลสจริงๆและเกิดขึ้นที่ปากได้จริงๆเพียงแค่ว่าย่อยแล้วปั๊บร่างกายยังไม่สามารถนำเข้าไปสู่หลอดเลือดได้นะจะต้องรอไปย่อยต่อที่ลำไส้เล็กนะครับเด็กๆอันนี้ก็บอกให้เข้าใจไว้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมคำตอบก็คือข้อที่สามอยู่ดีตัดช้อยคือจบเลยอย่างที่บอกไปนะครับไปข้อยี่สิบเลยครับ